อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาซิมทุเรียนร้านทุเรียนมงคลสาขาสองนะครับเพิ่นชื่อว่าอ่าทุเรียนมงคลทุเรียนสาขาสองเนาะเพิ่นอยู่ถนนเทพาเนี่ยนะครับเส้นหน้าที่ว่าการอำเภอเออเส้นหน้าที่ว่าการจังหวัดศรีสะเกษเฮาเดี๋ยวผมสิลองไปซิมมึงนะครับเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่า ทุเรียนร้านเพิ่นนี่เพิ่นรับประกันเลยครับว่า รสชาตินี่เยี่ยมแล้วก็กินก็บ่ต้องฉุนแห้งเดี๋ยวผมสิลองไปซิมมึงนะครับเด้ออ่ะ มาแล้วครับใส่แล้วครับทุเรียนนะสวัสดีครับนี่แหละครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทุเรียนมงคลสาขาสองศรีสะเกษเราให้เบิ่งใกล้ๆก่อนครับ
ค่ะ
เบิ่งได้ครับเด้อเพิ่นบอกว่ากินมันสิบ่ฉุนแห้งเพิ่นว่าอ่าเดี๋ยวผมสิซิมให้พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ครับ อ่า อ่านี่อันนี้ภูเขาไฟเด้อครับตัวนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษเฮาครับ เดี๋ยวผมสิซิมให้พี่น้องเบิ่งเลยว่ามันสิเป็นจังไดครับคุณผู้ชมครับ อืมเออ รสชาติเยี่ยมคือเพิ่นว่าครับเพิ่นบอกว่ากินบ่ค่อยฉุนแห้ง
ค่ะกินไม่ฉุน
เพิ่นว่าและกะ หวานมันครับคุณผู้ชมครับนี่คือ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับร้าน
ศรีสะเกษค่ะของหวานมากค่ะ
มงคลทุเรียนสาขาสอง
โลละร้อยแปดสิบจ้ะ
อือหือ
พอดีทานวันนี้นะคะเอากี่กิโลคะ
สุดยอดครับพี่น้องเดี๋ยวผมใส่เบิ่งเมล็ดในในโอ้เบิ่งในครับเบิ่งในเบิ่งเมล็ดครับ เมล็ดนี่นิดเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่คือ
ค่ะ
ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับร้านมงคลทุเรียนสาขาสองนะครับ ถนนเทพานะครับเส้น
ต้นนี้กินได้ค่ะได้ใช่ไหม
หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมแล้วร้านร้านก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับอ่ะกินข้าวยังไงเลยครับ
อันนี้ได้เลยไหม เลือกลูกให้ลูกค้าหน่อยกินวันนี้ <laughs>
อือหือ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ อืม
ประมาณ
อืม
ประมาณสี่กิโล
เดี๋ยวอีกคำหนึ่งเนาะ อือหือ อืม
เอาสองลูกได้
จ้ะ
รสชาติเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับนี่คือ
เอาเนื้อแบบ
ทุเรียน
กรอบนิดนึง
ภูเขาไฟ กรอบนอกนุ่มในเม็ดเล็กนิดเดียวนะครับ ไปอยากทุเรียนแซ่บๆแบบนี้ก็มา ทุเรียนมงคลนะครับร้านทุเรียนมงคลสาขาสองนะครับ อยู่ ถนนเทพานะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับเด่นเส้นหนาสารกลางนะครับแล่นตรงมาเลยครับ หนาสารกลางเลยก็สังเกตมาร้านสิอยู่ขวามืออยู่แยกได้ก่อนครับนี่ครับแยกนี่
แยกหอการค้าค่ะ
อ๋อเขาเอิ้นว่าแยกหอการค้านะครับผู้ชมครับนี่คือทุเรียนเพิ่นขายทุเรียนภูเขาไฟแล้วครับตอนนี้ของศรีสะเกษออกแล้ว บ่ผิดหวังแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ มาได้ครับนี่แหละครับ ทุเรียนผมซื้อร้านเพิ่นซื้อว่ามงคลทุเรียนสาขาสองขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ